สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้จะมาพูดถึงนิสัยหนุ่มประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มันคนสวิตเซอร์แลนด์มีเป็นคนนิสัยยังไง หนุ่มสวิตเซอร์แลนด์เป็นคนนิสัยยังไงนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ หนุ่มสวิตเซอร์แลนด์เป็นคนตรงต่อเวลานะคะ เพราะว่าการตรงต่อเวลาเป็นเรื่องใหญ่ในวัฒนธรรมสวิส หนุ่มสวิสจะให้ความสำคัญกับการนัดหมายและมักไม่สายนะคะ ข้อสอง รักความเป็นส่วนตัวนะคะ โดยทั่วไปหนุ่มสวิสก็พวกเขาอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกหรือชีวิตส่วนตัวนักในตอนแรกๆนะคะ ต้องใช้เวลาในการสร้างความเข้าใจนะคะ ข้อสามก็หนุ่มสวิตเซอร์แลนด์ก็จะมีความรับผิดชอบ หนุ่มสวิสมักจริงจังกับงานและหน้าที่ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือชีวิตส่วนตัวนะคะ ข้อสี่ หนุ่มสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นคนสุขุมเรียบร้อย เขาอาจจะไม่ได้เจ้าชู้หรือหวือหวาเหมือนหนุ่มบางประเทศนะคะ แต่จะจริงใจและมั่นคงเมื่อคบหากันนะคะ ข้อห้าก็หนุ่มสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นคนรักธรรมชาติ คนสวิตเซอร์แลนด์ส่วนมากรักกิจกรรมการกลางแจ้งนะคะ เช่นเดินเขาปั่นจักรยานเล่นสกี หนุ่มสวิตเซอร์แลนด์มักชวนไปใช้เวลานอกเมืองมากกว่าไปนั่งในห้างนะคะ ข้อหก เจ้าระเบียบและชอบวางแผนค่ะ พวกเขาวางแผนล่วงหน้า ชีวิตมีระบบระเบียบและค่อนข้างชัดเจนเรื่องอนาคตนะคะ มาข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ หนุ่มสวิตเซอร์แลนด์สุภาพแต่ไม่หวานเกินไป หนุ่มหนุ่มสวิสสุภาพและให้เกียรติผู้หญิงแต่อาจจะไม่ได้ขยันชม พูดหวานหรือโรแมนติกมากแบบที่คนไทยบางคนคาดหวังนะคะอ่านี่แหละค่ะ <laughs> นิสัยหนุ่มสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ยกตัวอย่างมาให้เจ็ด เจ็ดข้อประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวค่อยติดตามเรื่องราวของสวิตเซอร์แลนด์ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ
หม้องนี้งามแฮง อันต้องอยู่โดนๆแน่หม้องนี้งามแฮง <laughs> ไปไสบ่ได้ค่ะ มันงามแฮงค่ะพี่น้อง <coughs> โอ๊ย หนาวแข็งหมดแล้วค่ะ ตรงหั้นก็จะเป็นหม้องที่เขาขึ้นไปเล่นสกีกันเนาะค่ะเนาะ อ๋อ สงสัยต้องย่างไปหาแดดแล้วแหละ หนาวแรงค่ะพี่น้อง หนาวแต่ว่าสวย หนาวสยอง <laughs> สวยสยองเห็นไหม สวยมากๆ